มีคนสอบถามเข้ามาว่าต้องการฟ้องลูกหนี้เป็นคดีต่อศาลนะครับในคดีกู้ยืมเงินนะจะฟ้องไปยังภูมิลำเนาของลูกหนี้ตามทะเบียนบ้านหรือจะฟ้องยังสถานที่ที่ทำสัญญากู้ยืมเงินกันดีนะครับอันนี้ก็สอบถามเข้ามานะครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียหรือฟ้องที่ไหนดีกว่านะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในคดีกู้ยืมเงินเนี่ยเหมือนจะเป็นคดีง่ายๆนะครับแต่ก็มีรายละเอียดอยู่เหมือนกันนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าหากว่าประเด็นเนี่ยนะกู้ยืมเงินแล้วลูกหนี้ไม่จ่ายเลยไม่จ่ายดอกมาเลยนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะผมก็จะแนะนำว่าฟ้องยังสถานที่กู้ยืมเงินก็คือส่วนใหญ่แล้วกู้ยืมเงินมักจะเป็นภูมิลำเนาของทางเจ้าหนี้ใช่ไหมครับอาจจะเป็นบ้านอาจจะเป็นที่พักของเจ้าหนี้เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นศาลที่เจ้าหนี้อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยนะมันไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้านะครับเป็นคดีที่ดูแล้วนะครับลูกหนี้มีแนวโน้มจะต่อสู้คดีนะ อาจจะด้วยดูแล้วลูกหนี้หัวหมอนะครับก็ไปฟ้องที่ศาลที่ลูกหนี้มีภูมิลำเนาก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะได้ตัดเรื่องประเด็นของเรื่องคดีผู้บริโภคออกไปนะถ้าเป็นคดีผบเนี่ยนะมันต้องไปฟ้องยังภูมิลำเนาของลูกหนี้อย่างเดียวนะครับเหมือนพวกไฟแนนซ์บัตรเครดิตอะไรพวกนี้นะถ้าหากว่าตีความว่าเป็นเจ้าหนี้นอกระบบนะครับมันจะเข้าคดีผบนะเป็นคดีผู้บริโภคอย่างนี้ต้องไปฟ้องภูมิลำเนาของลูกหนี้นะหรือไม่ก็แม้แต่กระทั่งว่าลูกหนี้จะต่อสู้เรื่องอดอกเบี้ยเกินอัตราหรือว่าเป็นการร่วมลงทุนอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็นะเพื่อเป็นการป้องกันประเด็นที่ลูกหนี้จะสู้เรื่องเขตอำนาจศาลนะก็ไปฟ้องยังภูมิลำเนาของลูกหนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไม่กระทบกระเทือนนะ ต่อการเขาเรียกยังไงอะฟ้องออนไลน์นะครับ ฟ้องออนไลน์ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเลือกที่จะไปฟ้องยังภูมิลำเนาของลูกหนี้เนาะแล้วก็โดยที่เจ้าหนี้เนี่ยก็ยังอยู่เขาเรียกว่าไม่ต้องเดินทางไปศาลอันเนี้ยเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับในกรณีที่บังคับคดีนะครับอันนั้นก็ต้องไปดำเนินการ สืบทรัพย์บังคับคดีตามภูมิลำเนาของลูกหนี้อยู่แล้วซึ่งไม่เกี่ยวกับการฟ้องนะครับแยกต่างหากจากกันนะแต่อาจจะ ส่งผลเรื่องระยะเวลาในการส่งหมายอะไรประมาณนี้นะครับเอาละนะครับถ้าใครที่มีปัญหาลักษณะอย่างนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปของทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับใช้ชีวิตกันอย่างมีสตินะครับอันนี้ทนายเจก็อยู่ที่บ้านนะครับบ้านนอกนะฮะก็เป็นสวนเป็นไร่นะครับก็ใช้ชีวิตในวันหยุดนะครับวันนี้ก็ไม่มีสายโทรเข้ามานะก็แต่ก็ให้บริการตอบคอมเมนต์ปรึกษาปัญหากฎหมายปกตินะครับโชคดีไม่มีคดีติดตัวนะครับในตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผม